สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ จากสืบเนื่องจากคลิปของขวัญปีใหม่เนาะที่เค้กโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ รายชื่อผู้โชคดีนะคะ จะมีทั้งหมดคือเค้กประกาศไปแปด แปดท่านใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เค้กอ่านอ่านด้วยแล้วก็มีสุ่มมาด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนกับเพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วกันเป็น สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ เป็นผู้โชคดี สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะได้ดูพื้นดวงฟรีนะคะ ยังไงก็ไปดูรายชื่อกันเลยนะคะ เค้กแคปเป็นคอมเมนต์มานะ กติกาก็มีอยู่ว่าใครที่เกิดอ่าใครที่มี มีรายชื่อหรือว่าเป็นคอมเมนต์ของตัวเองอะนะคะ แคปหน้าจอจากวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ทักเค้กมาใน ไลน์ Official นะคะ ที่เป็น at materialgirlstarot นะคะ ทักมาแล้วก็ แจ้งข้อมูลได้เลยนะคะ ที่เป็น เป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะคะ พร้อมทั้งส่งรูปที่แคปหน้าจอนะคะ ของว่าคุณเป็นผู้โชคดีอะส่งมาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากตัวคุณนะเคยอ่านพื้นดวงแล้วนะคะ แต่เป็นผู้โชคดีอีกนะคะ สามารถ นำสิทธิ์เนี่ยดูแทนดูให้คนอื่นได้ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณ แฟนคุณน้องคุณญาติคุณอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นดูไพ่หรือว่าดูอย่างอื่นได้นะคะ ก็คือให้ดูแค่พื้นดวงอย่างเดียว ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลครบถ้วนนะคะ ก็คือวันเดือนปีเกิดเป็นคศเกิดนะ เป็นคริสตศักราชนะคะ แล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจนแน่นอน แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะคะ เดี๋ยวไปดูรายชื่อกันเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็กิจกรรมแบบเนี้ยมันจะยังมีต่อไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเค้กก็จะทำเป็นคลิปบอกแบบนี้แหละนะคะ ให้เข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่าจะให้คอมเมนต์หัวข้ออะไรหรือว่า แสดงความเห็นกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเค้กจะรีบหาเวลาว่างเพื่อที่จะมาทำคลิปเปิดไพ่ให้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย